คือพอใช้แอปนี้มันไม่มีเสียงเนาะแต่ว่า นี้เรามาส่องแบบ TikTok DJ กันเนาะ โอ๊ย ตอนเด็กเหรอวะ หน้าเหล่จัง ไม่ชอบอะ กดใจให้ทุกคลิปเลยไหมเนี่ย ไม่เอาอะ เยอะเกิน ร้อย อะไรวะ100กว่าดีวิดีโอ ไม่ก็ไม่ถึง100ก็น่าจะเยอะหน่อยอะ คือแบบว่า เดี๋ยวทำเสียงให้เหมือนผู้ชายไง ไม่เอาอะ ทำไม่เป็น ค่อยไปปรับเอาแล้วกันเนาะ แต่ว่า คลิปดีเจนี่คือแบบไปก๊อปคนอื่นมาหรือเปล่าวะไอที่สายเติมอะไปก๊อปคนอื่นมาหรือเปล่า ฮะ เออคิดถึงรหัส บ๊ายบายไปละบ๊ายบาย ค่ะ